แม่หมูพิมพ์ผกาไล่ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ต ลั่นรู้ดีไปหมดยกเว้นเรื่องตัวเอง ร้อนดุเดือดบนโซเชียล แม่หมูพิมพ์ผกาไล่ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตบนเพจดัง ปมออกมาโพสต์ว่ามีลูกคนไหนบล็อกไอจีแม่ ตนเป็นคนบล็อกไอจีนายณภัทรเองจ้า เพราะไม่อยากเห็นไม่อยากเข้าไปยุ่งกับงานลูก โดยแม่หมูได้ออกมาโพสต์ว่าไปกันใหญ่แล้วใครจะ unfollow ใครแล้วไงล่ะไม่มีลูกคนไหน unfollow แม่ทั้งนั้นแหละ แม่บล็อกเองแค่บล็อกโว้ยบล็อกเพื่อนลูกทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วจ้าเพิ่งรู้เหรอ พร้อมกับกล่าวต่ออีกว่า เพราะแค่ยังไม่อยากเห็น เห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งงานลูกเขา เพราะตอนนี้แม่ยังอยากพักงาน เดี๋ยวจะปิด ไอ จี ตัวเองไปเลยให้จบๆ บ้าบอทั้งนักข่าวทั้งคนเม้น แฮชแท็กเชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะ ความร้อนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะล่าสุดเพจใต้เตียงดาราได้โพสต์ข่าวดังกล่าว งานนี้ทำเอาแม่หมูเข้าไปคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์พบพวกสู่รู้รู้ดีรู้ไปหมดยกเว้นเรื่องตัวเองจ้ะ พร้อมกันนี้แม่หมูยังไล่ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตแบบสะบัดกระจายฟาดมาฟาดกลับอีกด้วย อาทิในตัวอย่างคอมเมนต์ที่มีการเมนว่าไปกันใหญ่แล้วจริงๆ ซึ่งแม่หมูก็เข้าไปตอบทันที อ้าวใครไปกันใหญ่ กันใหญ่แม่ไม่โพสอะไรเลย ก็เห็นไปกันใหญ่ทั้งนั้นทั้งนักข่าวทั้งคนคอมเมนต์ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งจากชาวเน็ต ระบุข้อความว่าบทแม่ในละครสู่ชีวิตจริง ซึ่งข้อความนี้แม่หมูก็ได้เข้าไปตอบกลับ เหลอดูละครเยอะไปมโนเก่งนะเราอ่ะ อีกหนึ่งคอมเมนต์จากชาวเน็ตก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าชอบจริงๆค่ะ ไม่เคยเกลียดเคยเจอคุณแม่กับน้อง ติดตามมาตลอด follow Facebook คุณแม่อยู่ตลอดค่ะ แค่วันนี้ความรู้สึกในมุมของคนเชียร์ไม่อยากให้มีอะไรมาบั่นทอนความรู้สึกของทุกคน โดยเฉพาะความรู้สึกของคุณแม่หมูค่ะ ต้องขออภัยด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ความเห็นจากชาวเน็ตรวมถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นไปก่อนหน้านั้น ซึ่งทางด้านของนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงแต่อย่างใดค่ะ หลังจากนี้จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป อย่าลืมติดตามกันที่คมชัดลึกค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ